สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่คือชุมนุม Fit and Healthy นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะครับ นักเรียนในชุมนุมนะครับเอ่อสวัสดีครับ ชื่ออะไรนะครับ
นภัสครับ
เดี๋ยวฝากถือไม้นิดนึงครับ อ่า ฝากถือไม้อ่านภัสอยู่ชุมนุมอะไรครับ
ชุมนุม KRUSAIFA ครับ
อ่า ก็คือการยกฟิตเนสไอ้ไม้ไม่ได้ยิน อ่า ก็คือการยก weight นะครับ อ่ายกใช้ weight training ในการฝึกนะครับ ก็วันนี้ฝึกกล้ามเนื้ออะไรครับ ฝึกท่าไหนบ้างได้ทำอะไรบ้าง
ออกกำลังกาย
อ่าอะไรนะเอาดังๆพูดอ่า มันไม่ค่อยได้ยินไมค์มันไม่เข้าไอ้นี่ไงออกกำลังกายกระโดดเชือกวันนี้
ใช่
แล้วก็วันนี้คิดว่าอยากจะฝึกอะไรต่อ
กล้ามแขนครับ
นี่ตอนนี้เพื่อนกำลังฝึกกล้ามอะไรอยู่ครับ เดี๋ยวถ่ายไปหน่อย อาจจะไม่ไม่ไม่ใกล้ๆอ่า ก็คือกล้ามแขนนะครับ เห็นไหมว่านักเรียนในชุมนุมของเรานะครับ ก็จะแข็งแรงทุกคนก็คือเราเล่นมากี่สัปดาห์แล้วตอนนี้เราเรียนมากี่สัปดาห์แล้ว
หลายสัปดาห์
เอ้ยเอามือเดียวเราไม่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  smart ไงอ่าอ่าอย่างนี้ก็หลายสัปดาห์อยู่ คิดว่ากล้ามจะพัฒนาขึ้นไหม
อาจจะพัฒนาครับ
วันนี้เราฝึกกล้ามเนื้อขาแต่เราโดนกล้ามเนื้อส่วนไหนบ้าง ตอนนี้ที่รู้สึกกล้ามเนื้อส่วนไหน
แขนครับ
กล้ามเนื้อแขน แต่วันนี้เราฝึกขานะครับ อ๋อเหรอโอเคครับโอเคขอบคุณสำหรับเอ่อนักเรียนของเรานะครับในการสัมภาษณ์วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะถามเอ่อตากล้องครับเอ่อตากล้องครับ สวัสดีครับ ช่วยแนะนำหน่อยครับว่าชุมนุมนี้มันได้ฝึกอะไรบ้างครับ เอาไม้ไม้ไม้จอจอจอใกล้ปากหน่อยครับ ชุมนุมเราได้ฝึกแบบยังไงบ้างครับ
แบบคิดแขน
<laughs> เดี๋ยวไม่เกี่ยวกับขิดแขนคือเราสัมภาษณ์อยู่ไง วันนี้เราฝึกอะไรบ้างครับ
อ่ากล้ามเนื้อขา
อ่ากล้ามเนื้อขาเราได้วิ่งไหมใช้อะไรมาดึงครับ ใช้อะไรมาดึง
ดึงสายครับ
ใช้ยางใช่ไหม
ยาว
และตอนนี้เรารู้สึกไหมว่า ตึงไหม
ตึงครับ
ตึงขา ตึงส่วนไหนครับ
ตึงส่วน
ตึงส่วนไหนครับ ตอนนี้เลยครับเอาตอนนี้ ฝึกแล้วตึงส่วนไหนครับ
ส่วน
ชี้ดูหน่อยครับว่าส่วนไหนครับที่เราตึง <laughs> ส่วนไหนครับอ๋อส่วนท้องไม่เกี่ยวแขน แขนนี่คือยังสบาย ไม่หนัก หนักไหมครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์พี่เป็นพี่มปลายบ้างนะครับ พี่มปลายเดี๋ยวนะครับถือไมค์ไมค์อันนี้ไม่มีใครเล่นไมค์อ่า ถือไว้เอ่อพี่ตอนที่สอนใช่ไหม
ครับ
ห้องห้องไหนนะ
มสองครับ
ห้องม
มสี่ทับสอง
ไม่ได้ยินอะไรนะ
มสี่ทับสอง
โอเคอ่าชกไปด้วยครับชกไปด้วยเราอ่าโชว์ความแข็งแกร่งของของชุมนุมเรา วันนี้เราได้ฝึกหลายส่วนเลย ตอนนี้ที่เราฝึกอยู่คืออะไรครับ
ฮะ
แต่ถ้าอันนี้ฝึกไว้ทำอะไรนะที่เรามา
อ๋อหมัดกุมทัด
อ่าหมัดฮุกเป็นชื่อชื่อหมัดมีไหมชื่อหมัด ชื่อหมัดว่าอะไรนะ
ไม่มี ฮะ
ไอ้หมัดไม่ได้ยินเลยอะเอาอ่าเขาถ่ายให้ให้ได้ยินหน่อยไอ้หมัดอะไรนะที่เราบอก
อ๋ออันนี้เหรอ
อ่ามันคือหมัดอะไรนะ
มาสเมธครับ
อ่า smash นะหมัด smash ไหนทำยังไงนะ ป๊าบนี่ ยากไหมยากไหม
ต้องฝึก
อ่าพูดให้กล้องฟังหน่อยเออ
ต้องฝึกฝึกเยอะๆ ต้องฝึกเยอะๆ และพละกำลังแขนกำลังขาก็ต้องเยอะด้วยครับ
อ่า ถ้าเราอยากจะแบบว่า เออดูจากไหนได้บ้าง เราดูจากไหนได้บ้าง
ดูดูจากคลิปวิดีโอครับ
อ่าการ์ตูนใช่ไหม
อ่า
การ์ตูนเรื่อง
อ่าอนิเมะเรื่องก้าวแรกสู่สังเวียนครับ
ก้าวแรกสู่สังเวียนนะครับ แต่ว่าที่เรากำลังฝึกตอนนี้คือกล้ามเนื้อ
กำเนิดแขน
อ่า ข้างไหนครับ
ข้างขวา
อ่า ส่วนข้างซ้ายไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับให้ดูว่าอยู่
<laughs> อ๋อโอเคครับข้างซ้ายถือมาอยู่นี่ครับ บอกเลยว่าชุมนุมของเราแข็งแกร่ง fit and healthy โชว์กล้ามหน่อย
งานมันมีครับ
จบเลย